วันนี้เราได้ท่อเหล็กนะครับ สำหรับใส่ตัว Shadow 2 มานะครับ ยี่ห้อ Pro NT Professional and Tactical นะครับ เป็นท่อเหล็กนะครับ มีไว้เพื่อแก้ปัญหาเรื่องท่อมันชอบหักตรงนี้นะครับ นี่มี Series Number ด้วยเห็นไหม แล้วก็มีกลอนนะครับปกติ ฝั่งนี้ เรียกว่าไอจุดเลื่อนของเรือนนะครับ มีทั้งสองฝั่ง ก็คือถ้าเรามีพินเราก็สวมยาวเลย มันก็จะ balance วิ่งอยู่ในร่องนี้นะครับ แต่ว่า ผมมีเรือนหนึ่งแหละที่มีพินเสียบทะลุ แต่ว่าพินมันหลวม ยิงไปยิงมาแล้วพินมันจะดิ้นซ้ายขวานะครับ เดี๋ยวเราจะใช้เรือนเดิมแล้วก็พินออกมาฝั่งเดียว จบขี้เกียจ setup ใหม่ เดี๋ยวเราย้ายแค่เรือนกับท่อมาใส่ตัวนี้ ความต่างที่เห็นได้ชัดนะครับ นี่ สังเกตทรงร่องนี้นะ มันจะออกแนวตรงนี้ ตรงนี้มีนิดเดียว แล้วก็ขึ้นมาตรงนี้ นี่ดูร่องนี้สิบลึมเลยนะครับ จุดขึ้นก็คือน่าจะคล้ายกัน แต่ว่าลงลึกกว่า กว้างกว่า ตัวขัดกรตัวนี้มีแค่ด้านบน ตัวนี้ น่าจะกลึงแล้วขี้เกียจลบมั้ง รอบด้านนะครับ ซึ่งข้างล่างไม่มีผลอะไร แล้วก็อีกจุดหนึ่ง ท่อเดิมถ้าใส่แล้วจะมีฟรีเยอะนะครับ เห็นไหมคลอนก๊อกแก๊กก๊อกแก๊ก เดี๋ยวจะใส่ท่อเหล็กให้ดูนะ นี่คือท่อเหล็กนะครับ สวมไปแล้ว ฟิตกว่าเยอะ น่าจะช่วยให้ยิงดีขึ้นนะ ไม่สะบัดสะบัดน้อยลง แจ่ม เสร็จแล้วนะครับ นี่ท่อดูเป็นสีเหล็กเลยนะ ไม่ใช่ดำเงานะ ออกดำเทา เห็นเลข Series Number ข้างหน้านี่ ดูดันยื่นเท่าเดิม เห็นไหมครับ เราใส่เรือนเดิมนะ พินจะมีแค่ฝั่งเดียว อีกฝั่งไม่มีนะครับ และเหมือนเรือนจะขึ้นไม่สุดนะ เดี๋ยวมาดูกันว่า ใส่แล้วติดไหมเนี่ย หรือว่าทำงานปกติ ใครซื้อมานะครับ แนะนำให้ลบมุมนี้นะฮะ ไม่งั้นเนี่ย สไลด์จะชักยาก และบางทีติดเลยนะ นี่เห็นไหมฮะ มุมนี้นะ ตอนนี้หม่นแล้วนะ เห็นไหมครับ ถ้าดูอีกฝั่งหนึ่ง ที่เราไม่ใช้เนี่ย คมเลยนะ เห็นไหม ดูนะครับ เราก็ลบมุมมันแล้วก็แต่งให้มัน ตรงเนี้ย smooth เมื่อกี้ test นะครับ ลื่นขึ้นเยอะเลย ไม่งั้น พอเลื่อนขึ้นมาปุ๊บเนี่ยไอ้ pin เนี่ย ติดอยู่นี่เลย ไม่ยอมลง ทำให้ชักสไลด์บางทีติดนะครับ ต้องชักแรงๆถึงจะผ่าน ก็ทำซะเลย เรียบร้อยแล้วนะครับ แก้ จุดที่บอกตรงท่อเนาะ ให้มันมนหน่อยตรงนั้น ตอนนี้สไลด์ลื่นปืด แจ่มเลยครับ เดี๋ยวไว้ทดลองยิง